โปรตีนฮ่องกงตัวสี่เหลี่ยมนะครับ อันนี้เป็นแบบที่ผมแช่น้ำแล้วนะครับ ปกติเนี่ยนะก็จะเป็นห่อแบบนี้เลยนะครับ เป็นห่อใหญ่แบบนี้นะครับ โปรตีนตัวสี่เหลี่ยมนะ เสร็จแล้วเรานำไปแช่น้ำให้นิ่มนะครับ เสร็จแล้วบีบน้ำออกให้แห้งมันจะนิ่มเลยเห็นไหม เสร็จแล้วเนี่ยเรานำมาฉีกครับ มันจะฉีกง่าย มันจะเป็นแผ่น นะครับ มันจะเป็นแผ่นมันฉีกง่าย เนี่ยมันจะเป็นแผ่นแบบนี้เลย นะครับ มันฉีกได้3ส่วนเลยเห็นไหม ฉีกเป็น3ส่วนได้เลยนะครับเป็นแผ่น3ส่วนยาวแบบนี้เลย นี่ เห็นไหม นี่ เป็นแผ่นเป็นแผ่นแบบนี้เลย แล้วเราก็ฉีกเป็นเส้น เส้นเส้นลงไป ฉีกเป็นเส้นเส้นลงไปมันจะฉีกง่ายนะครับ ทำให้มันขนาดเท่ากัน ฉีกให้มันขนาดเท่ากัน มันเหมือนแผ่นกระดาษเลยนะครับมันเหมือนแผ่นกระดาษซ้อนกันอะ เนื้อมันแผ่นเหมือนแผ่นกระดาษซ้อนกันนะครับ นี่ ให้เท่ากัน เห็นไหมนี่คือที่ผมฉีกไว้ นะครับ ให้มันเป็นแผ่นบางๆนะอย่าให้เป็นก้อนๆหนานะครับเพราะว่าเวลาไปตากมันจะไม่ตากเวลาตากเนี่ยนะครับถ้าเราฉีกไม่ละเอียดเนี่ยฉีกไม่สวยเนี่ย ฉีกหนานะครับมันก็จะเวลานำไปตากเนี่ยมันจะแห้งไม่พร้อมกัน นะครับฉีกให้ได้แบบนี้อย่างที่ผมฉีกไป เห็นไหมเดี๋ยวฉีกเสร็จแล้วนำไปตากเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูว่าตัวที่ผมตากเสร็จแล้วเป็นยังไง สักครู่หนึ่งนะ ตัวนี้เป็นโปรตีนนะครับที่ผมตากเสร็จแล้ว ตัวนี้นะเป็นโปรตีนที่ผมตากเสร็จแล้วนะ นี่เห็นนะ ไอ้ตัวนี้ตากเสร็จแล้วนะ ฟังเสียงก็รู้นะครับว่า แห้งกรอบขนาดไหน นะฟังเสียงก็รู้ว่าแห้งกรอบขนาดไหน เป็นไง แห้งกรอบเลยนะครับวิธีเก็บรักษาใส่ถุงพลาสติกถ้าเรายังไม่ทอดนะใส่ถุงพลาสติกนะครับใส่ถุงพลาสติกแล้วก็มัดปากถุงเก็บไว้ขอให้แห้งสนิทถ้าแห้งไม่สนิทมันจะขึ้นราจะเสียมันจะเหม็นนะ โอเคนี่คือตัว ไก่กรอบนะที่เรานำไปตากการตากนะครับก็ตาก ช่วงก็คือตากทั้งวันนะครับช่วงเช้าสัก2ชั่วโมงนะครับไป ถึงช่วงบ่ายเนี่ยประมาณสัก4ชั่วโมงคำนวณให้คร่าวๆประมาณ4ชั่วโมงนะครับ4 ถึง 5ชั่วโมงมันจะแห้งแล้ว มันจะแห้งแบบนี้เวลาตากนะครับเรา พอมันได้ประมาณครึ่งวันเนี่ยนะครับประมาณ 2-3 ชั่วโมงเราไปพลิกมันนิดนึงไปเขี่ยๆนะครับไปเขี่ยๆนิดนึงให้มันแบบว่าแห้งทุกด้าน ให้มันแห้งจริงๆให้มันแห้งสนิทนี่คือแห้งสนิทเลย นะฟังเสียงก็รู้ว่าแห้งสนิทแล้ว นี่คือแห้งสนิทเสร็จแล้วเห็นไหมนี่คือตัวโปรตีนก็เหมือนแบบโปรตีน1กิโลก็ได้1กิโลเหมือนเดิมครับเพราะว่ามันแช่น้ำแล้วมันตากน้ำหนักมันก็หายมันก็น้ำหนักก็จะเท่าเดิม1กิโล หลังจากที่เราตากเสร็จแล้วนะครับ เราก็นำมาทอดเลย วิธีการทอด ไก่กรอบนะครับ เราใส่น้ำมันไปครึ่งกระทะนะครับ เสร็จแล้วก็เราปรับไฟกลางๆ ก็พอนะครับ ใส่น้ำมันไป ครึ่งกระทะ นะครับ เสร็จแล้วใส่ ไก่กรอบนะครับ ที่เราตากแห้งนะครับ1 กำมือ ใส่ไปทีละ1 กำมือนะครับ แล้วก็ ใช้ตะแกรงค่อยๆ ค่อยๆทอด ไปเรื่อยๆใช้เวลาไม่นานนะครับ ประมาณ10 วินาทีนะครับ10 วินาทีมันก็เริ่มเหลืองกรอบแล้ว เราก็นำขึ้นได้เลยครับผม และนี่ก็คือตัวโปรตีนนะที่ผมทอดเสร็จแล้ว อันนี้นำไปทอดนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปสั้นๆให้ดู ตัวนี้คือโปรตีนนะครับที่ผมได้ทำการทอด เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็พร้อมทานได้เลยนะ อันนี้คือแบบพร้อมทานรับทานได้เลยนะครับ ไปกินกับข้าวเหนียวไปกินกับส้มตำแล้วก็เมนูต่างๆ ได้อีกมากมาย ใส่ก๋วยเตี๋ยวก็ได้ด้วยนะครับ นี่ก็คือไก่กรอบแบบธรรมดาธรรมดารสชาติเดิมๆบ้านๆใส่ผงปรุงรสนะครับ แล้วก็นำไปตากแล้วนำมาทอดก็จะได้แบบนี้นะครับ ใส่ถุงแพ็กเกจขายก็ยังทำได้อีก แต่วันนี้มีพิเศษก็คือการทำไก่กรอบรสลาบนะเอามาดูกันว่าไก่กรอบรสลาบมันจะใส่อะไรได้บ้างนะ ครับ1 กิโลนะครับ เราใส่ผง พริกป่นพริกป่น2 ช้อน นะครับใส่ ข้าวคั่วนะครับ2 ช้อน ผงมะนาว2 ช้อนนะครับ พริกแห้งนะครับพริกแห้งทอดใบมะกรูดทอดใส่เข้าไป ใส่เข้าไปจนหมดครับเสร็จแล้วก็ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากัน เอาละมีข้าวเหนียวมีข้าวเหนียวใครมีข้าวเหนียวมีอะไรมาก็ลุยเลยนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับแบบนี้ คลุกเคล้าให้เข้ากัน นะครับ นี่ก็คือไก่กรอบรสลาบเสร็จเรียบร้อยครับ เห็นไหมไม่ยากเลยนะครับแต่ว่าถ้าเราอยากจะนำไปขายนะครับเราคำนวณอย่างนี้ครับ นี่นะครับถ้าเราจะทำขายทำนี้ครับอันนี้เรียกว่าถุงซิปนะครับอีกด้านหนึ่งมันเป็นเงินอีกด้านหนึ่งเป็นใสเพราะฉะนั้นถ้าเรามีสติกเกอร์ของเราหน่อยมันจะยิ่งดีมากเลย นี่นะครับเป็นโลโก้ของเราผมก็จะติดอย่างนี้ ฝั่งไหนเนี่ยฝั่งใสหรือฝั่ง ฝั่งนี้ฝั่งใสถ้าเรามีสติกเกอร์นะครับไปหาร้านสติกเกอร์ให้เขาออกแบบให้เขาออกแบบให้ฟรีนะครับแล้วก็ซื้อถุงแบบนี้นะอันนี้เป็นแบบว่า5x8 เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใส่เลย อันนี้คือแบบพร้อมรับทานแล้วปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่ถุงพร้อมที่จำหน่ายนะครับ แนะนำให้ขาย ถุงละ50 บาทนะครับหรือว่า 100 กรัม 100 กรัมก็คือ 1 ขีดนั่นเองนะครับราคา50 บาทแสดงว่าถ้าเราทำ1กิโลเนี่ยนะครับ สมมติว่าเราทำ1กิโลนะ มันจะได้ทั้งหมด10 ขีด นะครับขีดละถุงละ100 กรัมนะครับหรือบางคนอาจจะใส่ไม่ถึงก็ได้80-90 กรัมก็ได้นะครับเนี่ยผมคำนวณประมาณ1ขีดหรือ100 กรัมนะครับถุงนี้เนี่ยนะครับ หมายความว่ามันจะได้ทั้งหมด10 ขีดหรือว่า10 ถุงนั่นเองนะครับ10 ถุงถุงละ50 บาทนะครับเป็นเงิน500 บาทคำนวณต้นทุนอย่างนี้ครับนะคำนวณต้นทุนก็คือเราซื้อโปรตีนมาเท่าไหร่แล้วก็ผงปรุงรสต่างๆที่เราซื้อมามันก็ยังเหลืออยู่นะครับเราก็จะคิดคำนวณต้นทุนเนี่ย นะครับแต่ว่าต้นทุนเนี่ยประมาณ200นะครับโปรตีนเนี่ยตัวนี้ก็ประมาณ220นะครับหรือว่าแต่ละที่ขายไม่เหมือนกันนะครับต้นทุนประมาณ250นะครับเราจะได้ขายได้ประมาณ500กว่าบาท นะครับต่อ1กิโล นะแล้วแต่เราคำนวณสูตรเลยครับอันนี้ที่ผมคำนวณให้คร่าวๆก็คือ1ขีดเนี่ยนะครับ1ถุงเนี่ยบางทีเนี่ยบางคนอาจจะใส่ไม่ถึงก็ได้นะครับผมคำนวณไว้1ขีดก็คือ1ถุงเนี่ยนะครับราคา50 บาทนะครับมันก็จะได้10ถุงนะครับ10ถุงก็1กิโล ถุงละ1ขีดนะครับราคาถุงละ50 บาทก็คือ500 บาทนั่นเองต้นทุน250 บาทนะครับขายได้500กว่าบางทีก็หลายคนอาจจะใส่ไม่ถึง1ขีดนะครับแล้วแต่เลยนะอันนี้ก็คือตัวแพ็กเกจที่ผมแนะนำนะ